ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไป ใน เขาเรียกว่าอะไรนะ วันนี้เราอยู่กับเกมไลน์เพย์นะคะ เราจะ ไปใน สวนสนุกกันค่ะ กดในเพจสีทองเลยค่ะ กดปึ๊บ นี่ค่ะ ไป ดี นี่รหัสค่ะ1155ค่ะ แล้วก็ไปเลย ตอนนี้เรามาอยู่ใน ดิสนีย์แลนด์ค่ะ เราไปดูแผนที่กันดีกว่าค่ะว่าจะไปไหนดีค่ะ มันจะมีให้หลายอย่างค่ะ มีทั้งร้านค้า ห้องทางการ เครื่องเล่น โซนถ่ายรูป กิจกรรมค่ะ ว่าไปห้องทางการดีกว่าค่ะ ห้องทางการอยู่ตรง ตอนแรกเราไปเล่นอะไรสนุกๆก่อนค่ะ อย่างเช่นม้าค่ะ
ก็เห็นภาพแล้ว
เดี๋ยวให้เดซี่เล่นก่อน
ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้
เดซี่รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ
ก็คือจะต้องน้ำท่วม ได้ยินน้องบอกว่าให้เปิด
เห็นเจ้าชายค่ะ
แล้วหยอด
ตอนนี้เรา โห มีเยอะเลยค่ะ
มี
ไปไหนดี
ช่วงหน้ามาดูรายละเอียดกัน
นี่ ก็มีให้เลือกเลยหลายเพจ
กรมธนกิจ
เราออกไปเลยนะคะ
ปั๊มที่ไม่เข้มงวดกับลูกค้าที่ใช้โทรศัพท์หรือไม่ดับเครื่องขณะเติมน้ำมันโทษสูงสุดปรับ 100,000 บาทจำคุก1
นี่ เข้าไปเลยค่ะ
ปี
นี่จะจำไม่ได้นะคะว่ากด อ๋อ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็คือปราสาทนะคะ ขึ้นมาได้อย่างเดียวค่ะ นี่ค่ะซึ่งจะขึ้นมาบนปราสาทแค่นี้ ขึ้นไม่ได้ค่ะ ลงมาก่อนสิ ขึ้นได้หรือเปล่า ขึ้นไปไม่ได้ค่ะ แค่ โอ้ย ลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอ้โห ต้องดูมากเลยค่ะ เชิญใครมาดีอ่ะ จะมาหรือเปล่า เชิญเลือกไปโอเคเชิญ ดูสิว่าเขาจะเล่นไหม ส่องดูดวงดาวได้หรือเปล่า น่าจะส่งไม่ได้นะคะ ส่งไม่ได้จริงด้วย พอถ่ายรูปน่าจะไม่ได้ เราไปบ้านใครดีบ้านใครดีบ้านใครดี บ้านใครดีเนาะเดี๋ยวดูชื่อกันค่ะ นี่ก็คือบ้านมิกกี้ เอ๊ะบ้านมินนี่ไปดูบ้านมิกกี้เมาส์กันเลยค่ะ นี่ค่ะว่าใช่ค่ะ รออีกสักครู่นะคะ เน็ตก็ช้านะเนี่ย โหช้าจัง โอ้มาแล้วค่ะนี่ค่ะ คือมิกกี้ค่ะ ช่วง เมื่อวานนะคะ มีชื่อว่ามินนี่ค่ะ วันนี้ก็จะเป็นสระน้ำ โอ้โหสระน้ำน่าเล่นหมดเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูซิว่าสระน้ำหรือว่าอ่างน้ำ ต้องไปอาบน้ำแน่เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นกันค่ะ นี่ก็มีไว้ให้นั่งพักผ่อนค่ะ เราพา เดซี่ไป
สวัสดีค่ะ
นั่งดีกว่าค่ะ
ชื่อเด็กหญิงธนชนกทองสายอชื่อเล่นชื่อไอซ์อายุ 11 ปี มาจากจังหวัดชัยนาทค่ะ วันนี้ที่มาประกวดรายการไมค์ทองคำเด็กเพราะว่าชอบร้องเพลงลูกทุ่งและอยากเป็นนักร้องค่ะ อยู่ที่โรงเรียนหนูก็มีเพื่อนเยอะอยู่ค่ะ บางทีก็ไปซ้อมร้องเพลงบ้างตอนกลางวันค่ะ